ใครก็ตามที่ปรารถนาจะบรรลุธรรมในชาติปัจจุบันนี้จะต้องบำเพ็ญบารมีมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งแสนกัปอันเกินไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรแต่ว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนกัปเป็นบารมีที่รองรับว่าเขาเหล่านั้นจะสามารถเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้การบำเพ็ญหนึ่งแสนกัปให้เราดูการเทียบเคียงอย่างนี้ว่าการเทียบเคียงห้าประการหนึ่งเกิดเป็นมนุษย์สองได้พบพระพุทธศาสนาคำว่าพบพุทธศาสนาคือพบตัวศาสนาที่เป็นตัวศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนาที่เป็นพุทธแบบพราหมณ์พุทธแบบผีพุทธแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่พุทธแบบไสยศาสตร์อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่พุทธศาสนาพุทธศาสนาคือพุทธศาสนาแล้วก็สามได้ฟังธรรมคำสอนจากพระพุทธศาสนาไม่ใช่ฟังคำสอนของทางเทวดาศาสนาผีศาสนาเทวดาศาสนาเทพศาสนาพรหมศาสนาไสยศาสตร์อะไรประมาณนี้อันนี้ไม่ใช่ศาสนาพุทธคือฟังคำสอนจากพุทธจริงๆความรู้ผู้คนผู้เป็นผู้รู้จริงๆสี่ฟังแล้วอยากโน้มใจนำไปสู่การปฏิบัติห้ามีความเพียรทางด้านการปฏิบัติองค์ประกอบห้าประการนี้นี่เองเป็นตัวกำหนดไว้ว่าคนนั้นมาได้ถึงแสนกัปแล้ว
ถ้าคุณมีห้าประการนี้แปลว่าคุณก็บำเพ็ญมาแล้วนะคะหนึ่งแสนกัป
ใช่ เพราะเพราะบางคนเกิดเป็นมนุษย์แต่ไม่เจอพุทธศาสนาก็เยอะนะแม้เจอพุทธศาสนาก็ไม่สนใจที่จะฟังธรรมก็เยอะอีก
อืม
สนใจฟังธรรมแต่ไม่อยากไปปฏิบัติฟังเอาบุญไปอย่างเงี้ยฟังไปเพื่อไปเจอพระศรีอริยเมตไตรในเบื้องหน้าอย่างเงี้ยแต่ไม่สนใจการปฏิบัติก็มีเยอะอีกเหมือนกันเปิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาฟังธรรมแล้วก็ฟังแล้วไม่อยากเอาไปปฏิบัติเนี่ยก็มีหรือปฏิบัติแต่ขาดความเพียรก็ไม่สำเร็จประโยชน์
อืม
ผมจะรู้ได้ยังไงครับพระอาจารย์ว่าที่ผมกำลังฟังพระที่ผมไปฟังเทศมาหรือว่าไปฟังคำสอนจากเกจิอาจารย์ที่ไหนก็แล้วแต่คือคำสอนในศาสนาพุทธที่ถูกต้องแล้วหรือยังที่พวกเราเจอเราจะชี้วัดกันยังไงครับ
ยากมากที่เราจะสามารถเข้าใจได้ด้วยสติปัญญาของเราเองเพราะคนที่จะสามารถรู้ธรรมะเองโดยตัวของคนนั้นเองคนคนนั้นก็คือสัมมาสัมพุทธะพระองค์เดียวนอกนั้นต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังทีนี้การได้ยินได้ฟังนั้นมันเป็นการได้ยินได้ฟังผ่านหลักคำสอนที่มีตัวบุคคลนำมาบอกมาสอนแล้วบางครั้งการบอกการสอนในตัวบุคคลนั้นเป็นการบอกการสอนที่เติมความเข้าใจเฉพาะตนของผู้กล่าวสอนนั้นเข้าไปจึงทำให้พระสัทธรรมนั้นเป็นการปนเปื้อนไปด้วยความคิดเห็นของเฉพาะบุคคลในการกล่าวสอนทีนี้เราจะสามารถหาหลักคำสอนที่เทียบเคียงได้ว่าหลักคำสอนที่เราได้ยินได้ฟังมาถูกหรือตรงแค่ไหนนั้นเราจะสามารถยึดถือเอาตรงไหนมาเป็นตัวเทียบได้พระอาจารย์ก็ยังจะปรงใจเชื่อในคำสอนที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกแม้บางอย่างที่ถูกแปลออกมาอาจจะมีความผิดพลาดบ้างในบางกรณีแต่ในความผิดพลาดนั้นมันเป็นความผิดพลาดเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นยังสามารถที่จะยึดถือเอาเป็นสาระแก่นสารได้ฉะนั้นถ้าเราเทียบกับหลักคำสอนที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกคำว่าเทียบนี่หลักคำสอนในพระไตรปิฎกไม่ใช่ไปเทียบที่ตัวหนังสือนะบางทีตัวหนังสือยังไม่สามารถเป็นตัวเทียบหรือวัดได้ว่าหลักคำสอนที่เขียนอยู่นั้นชี้ให้เราได้เห็นประเด็นอะไรนะไม่ใช่มาเทียบแค่ว่าตรงตัวหนังสือหรือไม่ตรงตัวหนังสืออันนี้ก็ก็ผิดพลาดไปอีกหลักการก็คือเราได้ศึกษาพร้อมกับได้ทดสอบแล้วมีบุคคลที่ ได้นำหลักคำสอนในพระสูตรนี้ในหลักคำสอนนี้ไปสู่การทดสอบแล้วนำประสบการณ์ทางด้านการปฏิบัติมาสู่การอธิบายและบอกให้กับพวกเราพระอาจารย์จึงพยายามพูดหลักคำสอนที่เชื่อมโยงกับพระไตรปิฎกที่ผ่านการปฏิบัติแล้วและถูกพิสูจน์แล้วออกมาอธิบายในรูปแบบของความรู้ที่จะสร้างความเข้าใจให้กับพวกเราได้มากที่สุดแล้วถ้ามีการปฏิบัติตามผลทางด้านการปฏิบัติก็เกิดกับตัวผู้ปฏิบัติเมื่อผลเกิดกับตัวผู้ปฏิบัติการปฏิบัตินั้นๆก็จะยืนยันความถูกต้องหรือไม่ถูกต้องให้กับคนคนนั้นได้เองเพราะธรรมะของพระเจ้าเป็นสันทิฏฐิโกคือรู้ชัดในตนเองอากาลิโกไม่ประกอบด้วยการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่เข้าไปรู้เข้าไปเห็นภายในตนเองนะเข้าไปรู้ไปดูโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวเองแล้วก็ปัจจตังเวทิตโบวินยูหิรู้ได้เฉพาะตนนั่นหมายถึงว่าธรรมเหล่านี้เมื่อปฏิบัติแล้วมันจะเกิดผลที่เราสามารถรับรู้รับทราบได้ภายในตัวเราตัดสินได้ในตัวเราลงความเห็นถูกหรือผิดได้ในตัวเราแต่บางคนปฏิบัติอยู่ฟังคำสอนก็ฟังแต่บางทีไม่เห็นชัดในตัวเองว่าเอ๊ะที่ปฏิบัติมาถูกหรือไม่ถูกใช่หรือไม่ใช่ผิดหรือไม่ผิดอย่างเงี้ยอันนี้ก็แสดงว่ายังไม่สามารถเห็นชัดในตัวเองฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติที่พระอาจารย์แนะนำไปเนี่ยแม้แต่เริ่มตั้งแต่พระรัตนตรัยเนี่ยทุกคนจะต้องเห็นชัดได้ด้วยตัวเองทุกการปฏิบัติเป็นการเห็นชัดโดยตัวของเขาเองการเห็นชัดโดยตัวของเขาเองมันคือการสร้างการยืนยันการปฏิบัติและเป็นความสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติของตัวเองว่าการปฏิบัตินั้นส่งผลต่อเราได้อย่างตามหลักคำสอนจริงๆ
เพราะจริงๆตอนนี้ทุกคนมีโอกาสที่จะเข้าถึงธรรมกันทุกคนเลยนะครับถ้าเกิดคุณกำลังตั้งใจฟังอยู่ตอนนี้ผมว่าหนึ่งแสนกัปก่อนหน้านี้พวกเรามีอะไรสัมพันธ์กันแน่ๆ